และการเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป และในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ ทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ถ้าอยากจะร่วมมอบดอกไม้ มอบสิ่งของต่างๆที่เตรียมมาให้กับผู้เกษียณอายุราชการของเราในวันนี้ เชิญมอบได้เลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ ถ่ายภาพถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกัน
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะมอบของกันได้เลยนะคะ
นะครับ ก่อนจะมอบของนะครับ โอกาสนี้ครับ
พี่ๆขยับเข้าไปอีกสักนิดนึงได้ไหมคะที่อยู่ด้านข้างอาจจะขยับเข้าไปสักนิดนึงจะได้เก็บภาพทุกท่านได้ครบ
ขยับเข้าตรงกลางไปอีกนิดนึงนะครับ ครับอาจจะเบียดกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ช่างภาพอยู่ข้างล่างเดี๋ยว จัดภาพได้เลยนะครับว่าครบหรือเปล่านะฮะ นี่คือทั้งห้าสิบเจ็ดท่านในปีนี้ครับ
ถ่ายภาพได้เลยนะคะ
เกษียณอย่างเกษมนะฮะ
<laughs>
มองกล้องนะครับมองกล้องกลางได้เลยฮะ หลายคนที่นั่งอยู่ข้างล่างก็ มองตามว่าปีหน้าเป็นปีของฉันแล้วนะ ปีถัดไปเป็นปีของฉันแล้วนะ
เรียบร้อยไหมคะถ่ายภาพเรียบร้อยค่ะเอาก็ถึงเวลาของทุกท่านที่จะมอบของแล้วแล้วค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ ถ้าไม่มีมอบกับเวทีหลายท่านอาจจะแบบเกรงนะ
อาจจะเตรียมไว้ไม่ได้เตรียมมาในห้องประชุมนี้อาจจะอยู่ที่รถก็จะ
อ่า ใช่ค่ะท่านเชิญพี่ๆทุกท่านเดี๋ยวพี่ๆผู้เกษียณอายุราชการไปด้านล่างเวทีแล้วท่านใดเตรียมจะมอบของมอบได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
และในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวจิราพรสินธุไพรที่วันนี้ท่านให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานทั้งในการมอบรางวัลให้กับเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ของเราแล้วก็ให้กับมอบประกาศเกียรติคุณให้กับพี่ๆที่เกษียณอายุราชการในวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับและหลังจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักห้านาทีนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับพี่ๆก็จะ
ใช่ค่ะ
ได้กลับเข้ามาหลังจากที่ไปเข้าห้องน้ำดื่มน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมีกิจกรรมช่วงเสวนานะครับชื่อว่ากรมประชาสัมพันธ์กับซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปไกลระดับโลกนะครับ
ใช่ค่ะนะคะก็
ครับซึ่ง ท่านรัฐมนตรีก็จะร่วมรับฟังด้วยครับ
นะทีมสนขเป็นผู้จัดนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆก็เข้ามาร่วมรับฟังกันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กับการขับเคลื่อนเรื่องนี้ในระดับประเทศนะคะสำหรับกิจกรรมการมอบรางวัลเครือข่ายคุณภาพและพิธีมอบประกาศเกียรติคุณแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี
ใช่ครับ
สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่างานในวันนี้ยังไม่เสร็จสิ้น
ครับ
นอกจากการกิจกรรมที่เราจะได้ฟังกันต่อไปเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ แล้ว ช่วงเย็นนี้
ครับ
อ่าก็ยังมีกิจกรรมที่จะให้ทุกท่านได้พบปะกันกับพี่ๆผู้เกษียณอายุราชการแบบถึงเนื้อถึงตัวไปเลย
ใช่ ได้ผ่อนคลายกันนิดนึงหลังจากทำงานมาเหน็ดเหนื่อย
<laughs> แล้วก็เข้า ใช่เข้าไปแสดงความรักซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วก็ฟังบทเพลงเพราะๆในช่วงของค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านกันไปไหนนะคะ มีกิจกรรมเจอกันทั้งที
ครับ
เราจัดกิจกรรมให้กับทุกๆท่านอย่างเต็มที่เลยนะคะ แต่สำหรับในช่วงเวลานี้นะคะ เราทั้งสองคนหมดหน้าที่ลงแล้ว พบกันใหม่ในการเกษียณอายุราชการในปีหน้าของพี่ๆอีกหลายๆท่านนะคะ วันนี้เราทั้งสองคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ